โรงเรียนบ้านหนองร่มตั้งอยู่หมู่ที่ 4 บ้านลานสอ ตำบลวังประจบ อำเภอเมืองจังหวัดตาก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต1มีจำนวนนักเรียน 171 คน คณะครูจำนวน 8 คน บริหารงานโดย นายชัชวาลทองกร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองร่ม โรงเรียนบ้านหนองร่ม จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6โดยโรงเรียนได้จัดให้มีการประชุมระดมความคิดเพื่อกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ ภารกิจ และเป้าประสงค์ เพื่อให้ชุมชนและหน่วยงานผู้ที่เกี่ยวข้อง ได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียน โรงเรียนบ้านหนองร่มได้รับรางวัลมากมาย เป็นโรงเรียนแห่งการเรียนรู้ให้กับโรงเรียนในเครือข่ายและชุมชน นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดี มีคุณธรรมจริยธรรม รักและภูมิใจต่อสถาบันชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ รักสถานศึกษา รักชุมชน พึ่งพาตนเองได้ และหนึ่งในกิจกรรมที่โรงเรียนบ้านหนองร่มได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบทำให้เกิดผลงานดังกล่าวเป็นที่ประจักษ์ นั่นคือการส่งเสริมกิจกรรมสภานักเรียน
ระบบสภานักเรียนที่โรงเรียนได้จัดขึ้นมานี้เพื่อความสร้างความเข้มแข็งให้กับนักเรียน ให้มีความ กระตือรือร้นในการทำหน้าที่ของสภานักเรียน และเพื่อเป็นการสืบสานให้ต่อรุ่นน้องต่อไปในเรื่องของการสภานักเรียน จากการกระทำเรื่องของสภานักเรียนนี้ นักเรียนได้รับความถ่ายทอดมาจากสภานักเรียนรุ่นพี่ตั้งแต่ปี 2556 มานี้ ต่อมาแล้วก็นักเรียนก็ได้ปฏิบัติตามแนวทางการปฏิบัติเหมือนกันนะครับ นักเรียนทุกคน ตระหนักในเรื่องของ ความ มีความรับผิดชอบร่วมกันในเรื่องของการจัดระบบสภานักเรียน เพื่อ ให้รุ่นน้องได้ปฏิบัติตามระบบของสภานักเรียนให้มีความเข้มแข็งตลอดไปครับ
การส่งเสริมประชาธิปไตยภายในโรงเรียนเป็นสิ่งสำคัญ ซึ่งจะมีการกำหนดระเบียบแบบแผนและข้อบังคับ เพื่อให้เกิดการปฏิบัติในทิศทางเดียวกัน โรงเรียนบ้านหนองร่ม จะมีการเลือกตั้งคณะกรรมการนักเรียนในช่วงต้นเดือนมีนาคม ซึ่งสภานักเรียนเดิมจะหมดวาระลง และจะได้มอบหมายให้สภานักเรียนรุ่นน้องได้รับมอบงาน และเตรียมความพร้อมปฏิบัติงานได้ทันทีในการเปิดภาคเรียนใหม่ การเลือกตั้งคณะกรรมการเพื่อให้ได้มาของสภานักเรียนโรงเรียนบ้านหนองร่ม โรงเรียนจะจัดให้มีการเลือกตั้งคณะกรรมการนักเรียน โดยนักเรียนจะรวมกลุ่มเป็นทีม มาสมัครรับเลือกตั้ง มีการรณรงค์หาเสียง และแถลงนโยบายของผู้สมัคร จัดให้มีการลงคะแนน โดยนักเรียนทุกคนในโรงเรียนจะมีส่วนร่วมในการเป็นผู้ใช้สิทธิ์ลงคะแนนเสียง ซึ่งจะมีการนับคะแนนและประกาศผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการ คณะกรรมการของสภานักเรียนโรงเรียนบ้านหนองร่ม จะมาจากทีมที่ชนะการเลือกตั้งส่วนหนึ่ง และการสรรหาโดยคุณครูส่วนหนึ่ง เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการดำเนินงานของสภานักเรียน ซึ่งคณะกรรมการนักเรียนจะเปิดประชุมสภานักเรียนในสมัยที่ 1 เพื่อดำเนินการคัดเลือกผู้ที่เหมาะสม รับผิดชอบหน้าที่ในตำแหน่งต่างๆ ที่กำหนดให้มีขึ้นในสภานักเรียน ประธานนักเรียน รองประธานและเลขานุการ จะมีบทบาทที่สำคัญ โดยจะเป็นผู้รับนโยบายจากผู้อำนวยการ ซึ่งจะมีครูที่ปรึกษาคอยให้คำปรึกษาในการดำเนินงาน เพื่อให้คณะกรรมการสภานักเรียนสามารถดำเนินงานได้อย่างต่อเนื่อง มีแบบแผนและเป็นระบบ
ครับหลังจากที่เราได้รับ หัวข้อนะครับ ในการประชุมจากท่านผอ.มาเราก็จะมา ประชุมกันตรงนี้อีกครั้งหนึ่งครับเพื่อเราจะได้ รู้ถึงว่าขั้นตอนของกิจกรรมจะเป็นยังไง สำหรับให้เป็นแนวทางสำหรับเด็กๆที่เขาจะไป ประชุมสภาของเขาต่อไปเนี่ยเพื่อที่ได้ดำเนินกิจกรรมตามที่ท่านผอ.ได้กำหนดมานะครับโดยที่ผมนี่ก็จะเป็นคนคอยชี้แนะชี้แนวทางให้เท่านั้นส่วน รายละเอียดเนี่ยเขาก็จะช่วยกันนะครับโดยที่ผมก็จะเน้นในเรื่องของคารวธรรมปัญญาธรรมสามัคคีธรรมตรงนี้ให้เป็นหลักนะครับ
โรงเรียนบ้านหนองร่มส่งเสริมให้คณะกรรมการนักเรียนได้เรียนรู้ประสบการณ์จริง โดยได้รับความร่วมมือจากองค์การบริหารส่วนตำบลวังประจบ ให้เข้าร่วมสังเกตการณ์ในการประชุมสภาขององค์การบริหารส่วนตำบลวังประจบ เพื่อสร้างประสบการณ์ใหม่ๆที่เป็นประโยชน์ต่อนักเรียน เพราะสภานักเรียนของโรงเรียนบ้านหนองร่มจะมีบทบาทในทุกๆกิจกรรมของโรงเรียน มีทั้งกิจกรรมประจำวันที่คณะกรรมการจะแบ่งหน้าที่การดูแลรับผิดชอบ อาทิเช่น ในทุกๆเช้าจะมีคณะกรรมการคอยดูแลนักเรียน ทำกิจกรรมกลุ่มสีประชาธิปไตย
ค่ะก็ทุกเช้า เราก็จะมีกิจกรรมกลุ่มสี และตอนนี้พวกเราก็จะแยกย้ายกันไปตรวจกลุ่มสีค่ะ
ติดตามให้น้องๆและเพื่อนๆช่วยกันทำหน้าที่ของตนเอง คอยดูแลกิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาติตั้งแต่ระเบียบแถว และกิจกรรมต่างๆหน้าเสาธงในทุกเช้า เริ่มจากการร้องเพลงชาติสวดมนต์ไหว้พระ กิจกรรมน้องไหว้พี่การออกกำลังกายบริหารและการดูแลเดินแถวเข้าชั้นเรียน นอกจากนี้ยังมีหน้าที่คอยดูแลในช่วงเวลาพักทานอาหารกลางวัน คอยจัดระเบียบการรับอาหารดูแลความเรียบร้อยทั้งก่อนและหลังรับประทานอาหารมีกิจกรรมคาราโอเกะระหว่างการรับประทานอาหาร คณะกรรมการนักเรียนส่วนหนึ่งจะดูแลน้องๆให้แปรงฟันและนั่งสมาธิก่อนเข้าห้องเรียน รวมถึงภารกิจการนำสวดมนต์ตอนเย็นก่อนปล่อยแถวกลับบ้านเป็นอันเสร็จสิ้นกิจกรรมในแต่ละวันของคณะกรรมการ นอกจากกิจกรรมในแต่ละวันยังมีกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนที่ส่งเสริมวิถีประชาธิปไตยและสอดคล้องกับหลักการคารวะธรรมสามัคคีธรรมและปัญญาธรรมซึ่งสภานักเรียนของโรงเรียน จะได้มีส่วนในการดำเนินกิจกรรมให้สำเร็จคณะกรรมการทุกคนจะได้รับประสบการณ์ดีๆอันส่งผลให้ตนเองและเพื่อนนักเรียนเป็นผู้ที่มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์รู้จักการดำรงตนบนพื้นฐานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและเตรียมความพร้อมเพื่อเข้าสู่ประชาคมอาเซียน สภานักเรียนจะเป็นเหมือนบทเรียนและเครื่องมือที่จะมอบประสบการณ์การทำงานอย่างเป็นระบบ นักเรียนจะมีความสามัคคีมีความรับผิดชอบรู้จักฝึกทักษะการคิดวิเคราะห์และการทำงานร่วมกับผู้อื่นได้เป็นอย่างดี และในครั้งนี้เราได้มีโอกาสติดตามดูการทำงานของคณะกรรมการนักเรียนในชุดปัจจุบันซึ่งได้รับภารกิจให้จัดกิจกรรมในวันต่อต้านยาเสพติดและวันสุนทรภู่ที่จะมีขึ้นในวันที่ 26 มิถุนายนนี้ซึ่งจะเป็นวันเดียวกัน หลังจากได้รับมอบหมายภารกิจจากท่านผู้อำนวยการแล้วในวันที่ 23 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2557 คณะกรรมการนักเรียนจึงได้เปิดสภานักเรียนเพื่อปรึกษาและแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบแก่กัน
ค่ะก็วันนี้ที่เรียกมาประชุมกันก็จะแบ่งงาน แบ่งกิจกรรมว่าใครจะ รับผิดชอบงานไหนค่ะ เพราะว่าจะจัดกิจกรรมวันสุนทรภู่และวันต่อต้านยาเสพติดที่จะถึงนี้ค่ะ วันที่26นี้จะมีกิจกรรม2อย่างด้วยกัน กิจกรรมที่1กิจกรรมวันสุนทรภู่กิจกรรมที่2กิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติดโลก ให้คณะกรรมการเสนอความคิดเห็นด้วยค่ะ
ขอเชิญคุณพัฒน์ค่ะ ผมธนภัทร อินตาต่อ ขอเสนอให้เดินต่อต้านยาเสพติดในตอนเช้า เพราะมันยังไม่ร้อนครับ
มีสมาชิกท่านใดจะเสนอนอกจากนี้ไหมคะ ค่ะ ก็ตอนนี้ก็พวกเราก็ประชุมเสร็จแล้ว และ ทุกคนก็ทราบแล้วว่าทุกคนจะต้องรับผิดชอบงานอะไรในวันที่ 26 ที่จะถึงนี้ค่ะ
สภานักเรียนได้สรุปว่าให้มีการเดินขบวนรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดในชุมชนก่อนในช่วงเช้า เพราะอากาศไม่ร้อนมาก และในช่วงบ่าย ได้จัดให้มีกิจกรรมเนื่องในวันสุนทรภู่ภายในห้องประชุม ซึ่งบรรยากาศเป็นไปด้วยความสนุกสนานของเพื่อนๆนักเรียน จากตัวอย่างกิจกรรมดังกล่าวจะเห็นได้ว่าการส่งเสริมกิจกรรมสภานักเรียน อย่างเป็นระบบและต่อเนื่องจากรุ่นพี่สู่รุ่นน้อง ร่วมกันสานต่อกิจกรรมงานต่างๆของโรงเรียนทำให้โรงเรียนสามารถดำเนินกิจกรรมต่างๆ เป็นไปได้อย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพ โรงเรียนได้รับความสำเร็จสร้างชื่อเสียงให้แก่โรงเรียนและชุมชนเป็นอย่างยิ่ง ผู้ปกครองนักเรียน คณะครูและนักเรียนมีความภูมิใจในผลงานที่ได้รับ ดังนั้น โรงเรียนบ้านหนองร่มจึงมั่นใจได้ว่า กิจกรรมสภานักเรียนที่เข้มแข็งจะเป็นดังเหมือนโครงสร้างที่แข็งแรงของโรงเรียน ซึ่งจะนำพาโรงเรียนให้สามารถพัฒนาไปสู่ความก้าวหน้าได้อย่างมั่นคง
ดิฉันขอปิดการประชุมค่ะ